สวัสดีค่ะ วันนี้อยากมีภาพของสึนามิน้ำใจของคนบันเทิง ที่ยังคงทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอย่างต่อเนื่องค่ะ และพระเอกมาริโอเมาเลอร์เขาก็มองการไกลไปถึงการเยียวยารักษาจิตใจแล้วล่ะค่ะ
สมกับเป็นนางฟ้าของวงการบันเทิงจริงๆค่ะเพราะวันก่อนนางเอกซิริต้าเจนเซ่นไม่ห่วงสวยเลยสักนิดยอมเหนื่อยเหงื่อท่วมมาช่วยชาวอาสาสมัครที่อาคารมาลีนนท์แพ็คถุงยางชีพพร้อมด้วยสาวหลิวมนัสวีทั้งคู่แพ็คของแข็งแรงไม่แพ้ผู้ชายเลยล่ะค่ะ
ได้เหงื่อเลย <laughs> ของเยอะมากแล้วก็ต้องรีบจัดไปให้ทัน ทุกวันนะคะ
ด้านพระเอกตัวสูงณัฐรัศม์ โมริสเตอร์กลองก็ตรงดิ่งมาที่อาคารมาลีนนท์แต่เช้าตรู่เพื่อมอบเงินสด 50,000 บาทช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมก่อนจะรีบกลับไปถ่ายละครสะใภ้พญายมต่อที่เร่งวันเร่งคืนถ่ายหนีน้ำท่วมอยู่เหมือนกันค่ะ
จริงๆแล้วผมก็เห็นพี่ๆน้องๆทุกคนแบบลงพื้นที่ไปช่วยเหลือกันนะครับผมก็อยากไปแต่บังเอิญแบบ หมอนรองกระดูกไม่ค่อยดีหมอก็บอกว่าคุณหมอบอกอย่าเพิ่งไปเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวนั่งเรือยกของหนักๆผมก็เลยแบบหงุดหงิดอะอยากช่วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบ ลองแบบบริจาคเงินอะไรเงี้ยเพราะว่า มันก็จะสามารถไปช่วยซื้อในสิ่งของที่ยังขาดเหลืออยู่อะไรเงี้ยผมก็กะว่าจะซื้อของดีไหมแต่ผมก็ไม่แน่ใจเอ๊ะอะไรบ้างที่ยังขาดอะไรเงี้ยผมก็เลยลองให้เป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็หวังว่าเงินเล็กๆน้อยๆนี้จะพอช่วยเหลือไงก็ขอเป็นกำลังใจนะครับน้ำมันขึ้นมาได้เดี๋ยวมันก็ต้องลงได้แน่นอนนะครับ
ด้านซุปตามาริโอมาเรอร์ที่ฟิตจัดในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยการขนสุขาเคลื่อนที่มาให้ครอบครัวข่าวสามนำไปแจกจ่ายก็กำลังฟิตจัดอีกหนึ่งเรื่องค่ะนั่นก็คือการซุ่มซ้อมคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิต 4+1 Superstar Concert เป็นเสือซุ่มจริงๆค่ะเพราะไม่รออีก4พระเอกซุปตากันเลยทีเดียวนอกจากมา test เสียงให้เข้าที่แล้วหนุ่มโอยังนัดครูอูครูเต้นระดับประเทศเข้าห้องเย็นเปิดใจว่าอยากแซบบนเวที 26 พฤศจิกายนนี้ขนาดไหนเพราะอยากให้น้ำท่วมรีบลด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 จะได้เป็นหนึ่งคอนเสิร์ตที่ช่วยฟื้นฟูเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยได้ดีอย่างแน่นอนเลยค่ะ
วางนั่นแหละ แล้วก็ขวารวบแล้วก็ซ้าย
ยังไงโอ้ก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่แบบว่าให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเลยคือมาที่ช่องแล้วได้ข่าวว่าคนมาซื้อบัตรเยอะมากก็ยังไงโอ้ก็จะทำเต็มที่ครับเพื่อให้คนที่แบบมาให้กำลังใจพวกผมขนาดนี้ผมก็จะทำเต็มที่อยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงครับ
หยุดหยุดก่อนค่ะ เพราะว่าสีสันบันเทิงยังมีอีกหนึ่งซูเปอร์สตาร์และไม่ธรรมดาซะด้วย เพราะว่าเขาคือสุดยอดซูเปอร์สตาร์ที่เตรียมมานั่งอยู่ในใจสาวๆแล้วล่ะค่ะ
ว้าวว้าวว้าวละครลิขิตเสน่หาเปลี่ยนลุคให้พระเอกเกรทวรินทร์หล่อใสปิ๊งให้กรี๊ดยิ่งกว่าเดิมเลยค่ะ นอกจากออเดอร์สไตลิสต์มาเซ็ตผมทรงใหม่ เสื้อผ้า trendy นำสมัยสุดๆแล้ว เบื้องหลังยังแอบรู้มาว่าหนุ่มเกรทก็แอบไปนวดหน้าสปาผิวมาอีกนิดหน่อย ให้ราศีซูเปอร์สตาร์จับ ให้สมกับเป็นดาราพิธีกรซุปตาร์แห่งยุค 2011 ที่มีชื่อว่านายสุดยอด แถม character ในเรื่องก็ยังเป็นตัวเกรทสุดๆขี้เล่นทะมัดทะแมงและจริงใจ เลยไม่แปลกที่เบื้องหลังการถ่ายทำจะมีเหล่าแฟนคลับตัวจริงเสียงจริง มาคอยให้กำลังใจ แถมยังเต็มใจเป็นกองเชียร์รับเชิญในเรื่อง แบบไม่คิดสตังค์สักบาทอีกด้วยล่ะค่ะ
ก็จริงๆแล้วในเรื่องก็เป็นประมาณว่าเหมือนเป็นคนหนึ่งที่ผ่านการประกวดเรียลิตี้มาครับ แล้วก็จะมีกลุ่มแฟนคลับที่เขาก็เลยจะคอยติดตามเราไปตลอดเรื่องเลยครับ บางฉากที่ผมกับแมทจะต้องจูจีกัน แล้วก็ถ้าเกิด 3-4 คนนี้อยู่ก็จะเกิดการ <laughs> ขัดขวางกันไม่ยอมเกิดขึ้นนะฮะ ก็จะได้เห็นไหมฮะ เป็นอุปสรรคครับเป็นอุปสรรคครับ <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนครับเอาตังค์ไปเอาตังค์ไปเอาตังค์ไป ไป
วันนี้ซุปตาณเดชน์คูกิมิยะอารมณ์ดีเป็นพิเศษนึกสนุกคว้าไมค์สีสันบันเทิง อาสาเป็นไกด์เล่าบรรยากาศกองถ่ายเกมร้ายเกมรักให้แฟนๆสีสันบันเทิงด้วยตัวเองเลยค่ะ แม้จะกำลังโรผมเตรียมเข้าฉากต่อไป แต่เพราะอดขำไม่ได้กับฉากที่เห็นนางเอกขวัญใจยาย่าอุรัสยา โบสาวิตรี พี่อุ๊ดเป็นต่อและอ้นศรีพันธ์กำลังวิ่งหัวหมุนไล่จับหมูป่าจอมซนฉากที่หมูแต่ไม่หมูของกองนี้เขาค่ะ
เนี่ยวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว <laughs> เหมือนวิ่งควายเลยเนี่ย เมื่อเช้าถ่ายไปแล้วนะฮะประมาณ10 กว่าเทคแล้วนี่ก็ต้องมาตีล้อมถ่ายใหม่อีกทีนะเพราะว่า ยากมากๆแล้วเมื่อเช้าหลุดออกมาจากตะข่ายด้วย มันจับยากมากฮะแล้วก็กัดด้วยก็อยากฝากคุณผู้ชมทางบ้านนะฮะให้กำลังใจกับนักแสดงทุกคนด้วยนะครับเพราะว่า สิ่งที่คุณเห็นในหน้าจอทีวีเนี่ยมันตัดต่อมาแล้วแล้วมันก็ทำให้ออกมาดูง่ายออกมาดูสนุกแต่เบื้องหลังจริงแล้วเนี่ยยากแล้วก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ความอดทนเนี่ยต้องสูงมากๆครับไม่ว่าจะเป็นนักแสดงเป็นทีมงานผู้กำกับ ผู้จัดอะไรเงี้ยฮะครับผมฝากไว้ด้วยครับ
ส่วนหนุ่มอเล็กซ์เรนเดลงานนี้เตรียมหว่านเสน่ห์ป่วนหัวใจสาวๆแข่งกับพี่ชายสมาร์ทกฤษดาในละครรักปาฏิหาริย์แถมเรื่องนี้ยังควงสาวสวยน่ารักมิ้นท์ชลิดา คู่เลิฟคู่กัดที่แม้ช่วงแรกจะจิกกัดกันเล็กๆ แกล้งกันหน่อยๆแบบเหงื่อตกก็เถอะแต่ที่ทำให้เหนื่อยซะยิ่งกว่า ก็ตอนที่ต้องแอบคบกันลับๆ เพราะปัญหาของสองครอบครัว จนพี่สมาร์ทประกาศสิทธิ์ขัดขวางแบบสุดตัวแหมงานนี้เรียกว่าต้องลุ้นความรักปาฏิหาริย์ของรุ่นเล็ก ว่าจะฝ่าด่านพี่ชายมาดเข้มกันอีท่าไหนแล้วล่ะคะเนี่ย
เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วอะค่ะ คือพี่อะไรเขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงความรู้สึก <laughs> แต่ว่าส่วนหนูเนี่ยจะค่อนข้างแบบว่าแบบไปตื้อๆแบบว่าเป็นเด็กๆหน่อยอะค่ะ
เราชอบกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แต่ว่ามันยังมีอะไรที่แบบว่า มาปิดบังเราอยู่ ซึ่งเวลาเรามาอยู่สองคนนะความรักที่มีให้กันมันก็จะออกมากกว่าเวลาอยู่กับ
ว่าอยู่กับ
คนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
คืนนี้มาลุ้นกันต่อว่าจะได้เห็นใบหย่าของนายม้ากับสาวบูบี้ในรอยมาหรือเปล่า วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณเครื่องประดับจากสเตฟานีชอ สวัสดีค่ะ